ใครต่อใครก็ต่างถามว่าฉันอยู่ทนหรือทนอยู่ หลายหลายคนก็อยากรู้เพราะยิ่งดูก็ยิ่งแปลกใจ ใครต่อใครก็คอยย้ำว่าฉันรักไปก็ช้ำไป แล้วฉันมีเหตุผลอะไรที่ไม่ไปจากเธอสักที กับเหตุผล ที่มี ก็มีข้อเดียวเท่านั้น ที่มันคอยผูกพันให้ยังใกล้กันกับเธอ คำว่ารักใช้เป็นเหตุผลได้ไหมมันพอไหมคำว่ารักที่ทำให้ยอมทนแม้คนรักกัน จะทำให้ฉันปวดใจ คำว่ารักคำเดียวเท่านั้น ที่ทำให้ฉันรับได้คำว่ารักทำให้อภัย ให้ไม่มีขีดจำกัดของความอดทน ใครที่เขาไม่ใช่ฉัน ก็คงเข้าใจไม่ง่ายได้แต่ถ้าเขารักใครหมดหัวใจ จะเข้าใจเหตุผลฉันเอง กับเหตุผล ที่มี ก็มีข้อเดียวเท่านั้น ที่มันคอยผูกพันให้ยังใกล้กันกับเธอ คำว่ารักใช้เป็นเหตุผลได้ไหมมันพอไหมคำว่ารักที่ทำให้ยอมทนแม้คนรักกันจะทำให้ฉันปวดใจ คำว่ารักคำเดียวเท่านั้น ที่ทำให้ฉันรับได้คำว่ารักทำให้อภัย ให้ไม่มี ขีดจำกัดของความอดทน คำว่ารักใช้เป็นเหตุผลได้ไหม มันพอไหมคำว่ารักที่ทำให้ยอมทนแม้คนรักกันจะทำให้ฉันปวดใจ คำว่ารักคำเดียวเท่านั้น ที่ทำให้ฉันรับได้คำว่ารักทำให้อภัย ให้ไม่มีขีดจำกัดของความอดทน
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห สวัสดีคุณพั้นช์ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหวันนี้พิเศษมากเลยอ่ะ
พิเศษสุดค่ะ
พาแฟนคลับมาเยือน Live@G ด้วยอ่ะ
ค่ะ ใช่
นี่ตามมาเลยใช่ไหม
ตั้งใจมาเลยค่ะวันนี้
โอ้โห
ตั้งใจ
วันนี้ได้ข่าวว่าเป็นวันพิเศษของคุณพั้นช์ด้วย
ใช่ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่เราได้ปล่อยซิงเกิลตัวที่2ด้วยกับเพลงเมื่อสักครู่นี้ที่พันร้องไปใช้เป็นเหตุผลได้ไหม
ครับ
แล้วก็พรุ่งนี้จะมีการวางแผงอัลบั้มเต็มของพั้นช์
ซึ่งวันนี้ก็เปิดอัลบั้มด้วย
วันนี้
ใช่ไหม
ไม่ได้เปิดค่ะ คือวันนี้แค่มาโปรโม
อ๋อ
ทซิงเกิลที่ 2แต่ว่าเหมือนกับว่าเขามาให้กำลังใจเราเพราะว่า Imagine ข้างล่างเขามีขายแล้ว
อ๋อ
เขาก็เลยมาอุดหนุนกัน
แสดงว่าเพิ่งโปรโมทนี่ซิงเกิลนี้ยังเล่นสดไม่กี่ครั้งสิครับ
ยังไม่ได้เล่นเลยค่ะ
นี่ครั้งแรกอะที่มา
ครั้งแรก
ใช่ค่ะ
ร้องสดในรายการอ่ะ
ใช่ค่ะวันนี้ค่ะวันนี้
รู้สึกยังไงบ้างครับเล่นซิงเกิลวันนี้
ก็รู้สึกว่า ตื่นเต้นนิดหน่อย
นี่หน่อยโอ้ยแต่ร้องเนียนมากเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ร้องเหมือนเปิดแผ่นอะ
ขอบคุณค่ะ
จริงแต่เปิดแผ่นใช่ไหม
เปิดเมื่อกี้ผมหยิบมาแผ่นนี้
ไม่ได้เปิดเขาร้องสด
พี่แอบเปิดอยู่แอบเปิด
นี่ไง
อ๋อ
เปิดแผ่นนี้
พี่เปิดดูแผ่น
ค่ะ
เชื่อไหมคุณพั้นช์ผมยืนอยู่ตรงนู้นนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีแฟนคลับคุณพั้นช์นะ
ค่ะ
7-8 คนนะได้ยินเสียงอะ
อยู่ข้างหลังใช่ไหม เห็นได้ยินเหมือนกัน
โอ้ถ่ายยังกับสื่อมวลชนน่ะโอ้โห
ทุกคนมีกล้องโปรมาก
เนื้อหูจะขาด
หูขาดทำไมครับ
เอามันยิงกันน่าดูเลยอ่ะโอ้โหเอามาถามอะไรปล่อยเพลงนี้ให้ฟังกันทางวิทยุหรือยัง
เก็บช็อต วันนี้วันแรกค่ะใช่ค่ะวันแรก
วันแรกเลย ทุกที่ทั่วประเทศไทย
ใช่ค่ะใช่วางแผงพรุ่งนี้ทั่วประเทศไทยเหมือนกัน
อ๋อ แต่ผม
เนื้อหาเพลงนี้พูดถึงเรื่องอะไรครับ
ครับ
เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่รักผู้ชายคนหนึ่งมากแม้ว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยจะทำให้เขาแบบต้องเสียใจหรือว่า เจ็บช้ำขนาดไหนก็ยังทนอยู่เพราะคำว่ารักคำเดียว
นี่ใครเป็นคนแต่งเนี่ย
เพลงนี้พี่แมนค่ะพี่แมนเป็นคนแต่งใช่
อ๋อพี่แมน นี่เขาเขียนเนื้อเจ็บๆหลายเพลงนะ
ใช่เขาจะแบบว่าเศร้า
แล้ว produce อะครับ
ๆพี่ต้นสุวัชชัยค่ะ
โอ้โหคนนี้แหละแต่ผมได้กลิ่นดนตรีพอตอนฟัง
ใช่
backing track นะรู้เลยคือแบบ
รู้ใช่ไหมคะใช่ใช่
คนเป็นคนฟังดนตรีแล้วรู้เลยเหรอว่าใครทำ
คือ
ถ้าคนดนตรีจะรู้เนาะใช่ทาง
เวลาคอร์ดเขิดมันจะมีกลิ่นนะทางคอร์ดของ
เขา
ชินกับเขาอยู่
พี่ต้นอ่ะ เพราะว่านิวจิ๋วกับพี่ต้น
ใช่
พันกับพี่ต้น
ดาด้วย
ไดโนฟินเงี้ย
ก็จะมีทางของเขา
แล้วเขาจะมีคอร์ดที่แบบว่าจากคอร์ดนี้แล้วโยนไปคอร์ดนี้หรือแบบอย่างท่อน B อ่ะตะกี้เขาย้ำอยู่คอร์ดเดียวเลย
อ่าฮะแต่ว่ามันก็เป็นเพลงแบบที่แบบ
แล้วค่อยเปลี่ยน แต่ไม่รู้สึก
ใช่แต่ไม่รู้สึกใช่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 
ไม่รู้สึกเนี่ ย produce คนนี้ก็สุดยอด
แล้วเพลงนี้เริ่มต้นมายังไงอะครับทำงานยากไหมสำหรับเพลงนี้
อืม
สำหรับเพลงนี้จริงๆแล้วด้วยความที่พันเนี่ยเป็นคนถนัดร้องเพลงช้า
อืม
เวลาที่เพลงอะไรมาปุ๊บเนี่ยให้ฟังก่อนว่าพันเนี่ยชอบหรือไม่ชอบหรือว่า
อืม
รู้สึกอยากจะเปลี่ยนแปลงตรงไหนไหมพี่ให้โอกาสอะค่ะเราก็รู้สึกว่าเพลงนี้เราชอบแล้วเราก็อยากจะร้องเพลงเนี้ย
อืม อืม
แล้วก็เป็นลายเซ็นมันด้วย
อืม อืมนี่ก็ถือว่ามีส่วนร่วมในการทำงานเลยเพราะว่าต้อง
ใช่ค่ะประชุมตลอด
ประชุมตลอดใช่ไหม
<laughs> ถูกค่ะ
ทุกวาระที่ต้องขึ้น
ถูกต้องค่ะ
<laughs> โดนเหมือนกัน
รู้นี่
ต้องบง
<laughs> รู้
เคยขึ้นไปอยู่เหมือนกัน
นะครับเอามาถามถึงว่า MV ดีกว่าถ่ายหรือยัง
เมื่อวานค่ะ
MV
ถ่ายเสร็จเมื่อวานสดๆร้อนๆได้ชมกันประมาณปลายเดือนไม่ก็ต้นเดือนหน้านี้
เมื่อวาน อ๋อ ปลายเดือนนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อและ MV มันเป็นยังไงอ่ะเล่าให้ฟังได้ไหมอ่ะ
MV ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งพันเนี่ยจะเป็นเหมือนกับคอยให้กำลังใจผู้หญิงคนนี้แหละเพราะว่าผู้ชายที่เขาเจอมาเนี่ยคือแบบค่อนข้างที่จะโหดร้ายกับเขาพอสมควรเราก็เหมือนกับว่าคอยมองอยู่แล้วก็แบบเฮ้ยเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องทนกับผู้ชายคนนี้ขนาดนี้
อืม อืม อ๋อ อืม
แต่เขาก็มีคำตอบมาว่าเขารัก
โอ้จบเลยเถียงไม่ออก
เราก็ไม่รู้จะพูดยังไงใช่ใช่ค่ะ
นะ
ใช่
แต่มันเป็นเคสแบบนี้เยอะนะ
เยอะมากซึ่งถ้าเกิด
โอ้นี่ใส่อารมณ์นะ
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่
ใส่อารมณ์อ่ะ เยอะมาก
เยอะมากอย่างนี้ค่ะซึ่งแต่ว่าบางทีแบบถ้าพันไปเล่นเองเนี่ยเราคงไม่อดทนเท่าผู้หญิงคนนี้หรอก
เออ อ๋อ
ก็เลยแบบ อารมณ์เราคงไม่ได้
ถ้าเป็นฉันฉันจะหวีดวีนไปแล้ว
ฉันคงไปแล้วอย่างนี้
<laughs> อ่ะแล้วอัลบั้มบทที่7เนี่ยวางแผงพรุ่งนี้ด้วย
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
แต่ผมเห็นน้องๆที่นี่เขาถือกันบึ้บเลยแล้วพี่น้องไปซื้อมาแล้วเหรอ
นี่ ใช่
เอาเป็นแฟน
ข้างล่างนะครับ Imagine เขามีขาย
ใช่ Imagine ตอนนี้มีทุกสาขา
ผมก็ซื้อแล้วขึ้นมานี่
อ๋อสิทธิพิเศษ
ถูก ค่ะ
ไหนดูในข้างในหน่อยสิพี่มัน
ก็จะมีรูปเยอะกว่าเดิม จริงๆด้วย
<laughs> แล้วเพลงอ่ะมีเพลง 4เพลงนะ
ยังไม่ทันดูเลย
เพลง10 เพลง
อัลบั้มนี้
ยังไม่ทันดูเลย
<laughs> เอาพี่นอ present หน่อยเนี่ย
นี่ครับผมกางให้ดู
พูดถึงความพิเศษของอัลบั้มหน่อยระหว่างที่พี่นอกลาง
ค่ะ
ครับ
ก็ความพิเศษอัลบั้มอย่างที่มันบอกเมื่อสักครู่นี้ด้วยมีรูปเพิ่มเติมขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ได้พี่ต้นมาเป็นโปรดิวเซอร์และรวมไปถึงมีพี่ๆอีกหลายๆท่านที่มาร่วมกันทำอัลบั้มชุดนี้ไม่ว่าจะเป็นพี่หังโปเตโต้มาช่วยแต่งเพลง
ครับ อืม อืม อืม
ก็คือถ้าเกิดพี่ฟังพี่ก็ต้องรู้เลยว่าเป็นลายเซ็นพี่หัง
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็พี่ปอนธนามาทำดนตรีเพลงเมาน้ำอัดลมเมื่อสักครู่นี้ที่น้องถาม
เมาน้ำอัดลม
ใช่พี่ต้นพี่ปอนธนาเป็นคนทำดนตรี
เฮ้ยเจ๋งนะคอนเซปต์นี้ดีอ่ะ
แล้วก็มีอีกหลายๆเพลงที่หลายคนอาจจะแบบเฮ้ยพันร้องแบบนี้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบมีอยู่ในนี้
อ่าเป็นไงพี่หน่อย
มีเนื้อเพลงด้วยนะครับมีเนื้อเพลงด้วยนะฮะ
อ่าอ่า
ใช่ค่ะก็จะมีคนบอก
สามารถจะ อ่านแล้วก็ร้องตามได้
อ่า
ถูกมีอยู่แล้วอัลบั้ม
อ่า ผมอยากให้พั้นช์เนี่ยเอ้ยนี่โหชูกันใหญ่เลยโชว์
ค่ะ
มีกันหมดเลยอ่ะมี
ของ
ค่ะ
มีหมดแล้วอ่ะอยากให้พั้นช์
ทุกคนเลย
อืม
แนะนำสัก3เพลงที่ไม่ได้เป็นเพลงโปรโมท
ได้ค่ะ น้องๆเขาอยากรู้เมาน้ำอัดลม
เออ เมาน้ำอัดลม
เมาน้ำอัดลมเนี่ยมันเป็นเพลงที่มีจังหวะมันชอบจังหวะชอบนะคะตอนที่เขาบอกว่าเมาน้ำอัดลมมันก็เฮ้ย
อืม
เมาน้ำอัดลมคืออะไรคือเปิดหัวมาเป็น สักเสียงแบบเปิดขวดอะ
เสียงมาเถอะ
ซ่าขึ้นมาใช่แล้วก็จะเป็นจังหวะที่แบบโยกได้น่ารัก
อ่า ร้องให้ฟังหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวลองได้
สักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่งครับ
โอเค บอกว่ารักกันจริงหรือเปล่ารู้เมาน้ำอารมณ์
เฮ้ย
จะให้ฉันเชื่อแค่รมเธอได้ไงประมาณนี้ค่ะ
เฮ้ย
น่ารักน่ารักน่ารัก
ชอบเมโลดี้ตรงเนี้ยเรือเมาน้ำมันลงเฮ้ย
ใช่น่ารัก ใช่
คิดได้ไงอ่ะ
ผมชอบ wording
แล้ว
เฮ้ยมันลงไปได้ไงเนี่ย
มีอีกนะแล้ว แน่ใจไหมว่ามีสติคิดดีๆสักก่อนไหมแบบว่าเขาจะแบบง่ายๆอย่างเงี้ยน่ารักน่ารักชอบชอบ
เฮ้ย โอ้ย
คนครับคุณอย่ามั่วครับเอาของผมคืนมา
ถ้าพี่ไม่ทักให้ผมเหน็บข้างหลังแล้ว
คุณถือแล้วคุณไพ่หลังเลยเนี่ยเจตนารมณ์ไม่ค่อยดีนะฮะ
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
พี่ปอนทำดนตรีให้
และอีกสองเพลง
เพลงพี่หังแล้วกันค่ะ
อ่ะพี่หาเพลง
เพลงเคยน่ารักพอให้รักไหมก็จะเป็นแบบมีเดียมกลางๆแล้วก็
เคยน่ารักกว่ารักไหม
ฉันเคยน่ารักพอให้เธอรักฉันไหมหรือว่าใครใครในโลกต่างดีกว่าฉันเคยหันมามองที่ฉันทำบ้างไหม ประมาณนี้ประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอเป็นแฟนคลับด้วยสิร้องเพลงเพราะจุงเบย
จุงเบยจุงเบยอะไรอย่างนี้
จุงเบยอีกแล้ว
อีกเพลงนึงอีกเพลงนึงอีกเพลงนึงแนะนำเพลงนึง
อีกเพลงหนึ่งเพลงนี้จะเป็นเพลงเหมือนกับเป็นความคิดถึงความห่วงหากัน
อืม
พี่ต้น
อืม
พี่ทีมพี่ต้นเป็นคนแต่ง
อ๋อ
เดี๋ยวนะคะชื่อเพลง อีกฝั่งของฟากฟ้า
อีกฝั่งครับโอ้ยเพลงนี้โรแมนติกอ่ะ
เดี๋ยวนะคะ
โอ้นี่
ใช่ใช่
เพลงที่ 3ครับ
จำไม่ได้แล้ว
นึกก่อนนึกก่อนนึกก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงมันรันหลายเพลง
เดี๋ยวนะ พี่เปิดเนื้อให้หน่อยได้ปะ
เปิดเนื้อนะฮะเพลงที่3นะฮะ
ไงสดไม่สดดูกันตรงนี้
ลืมลืม
อัลบั้มของเขาเองนะครับ
ใช่ครับแหมพี่ตั้ง10เพลง
ลืม
เราเล่นเรายังงงเลยพี่บางทีอ่ะ
เดี๋ยวนะท่อนฮุก
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะท่อนฟ้า
อืม
ไม่ทำกัน เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะเอาแว่นสายตานิดนึง
โอเค
นี่มันมีบอกโน้ตในนั้นน่ะ
ทำได้
อ๋อจำได้
โอเค อยากฟังวันนี้ของเธอเป็นอย่างไร เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม ทุกๆอย่าง เหน็ดเหนื่อยอะไรแค่ไหนอยากฟังชีวิตของเธอเป็นอย่างไร ฝันของเธอยังดีไหมทุกค่ำคืนฝากวางคำว่าคิดถึงวางใต้หมอนเธอ
โอ้โห
โดนใจคนแถวนี้
โอ
ขอบคุณ
มาก
้
ค่ะ
พระเยซูเจ้า
ชอบเพลงนี้มันก็ชอบ
อุ้ยทำไมครับผม
ชอบเมโลดี้เพราะมาก
เพราะเขาเมโลดี้เขาจะแบบ คือแบบตอนที่เอามาให้มันฟังแต่มันจำได้แบบแป๊บเดียว เพราะว่ามันติดง่ายนะคะ
อุ้ยติดหูมากเพราะมากซื้อ
ขอบคุณครับ ขอบคุณ
เดี๋ยวไปซื้อเดี๋ยว
ใครชอบก็หาได้
ครับ
ไปซื้อ
เลยนะครับตอนนี้มีแล้วนะครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะอยากให้คุณพั้นช์เนี่ยพูดทิ้งท้ายกับอัลบั้มนี้หน่อยครับ
ค่ะ ก็อย่างที่ได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็อัลบั้มวางแผนพรุ่งนี้นะคะแล้วก็มีหลากหลายเพลงที่เป็นค่อนข้างวาไรตี้พอสมควรเพราะว่า
ครับ อืม
พันก็บางเพลงพันก็ไม่ค่อยได้ร้องแบบนี้เท่าไหร่ก็รู้สึกว่ามันเป็นสีสันสำหรับตัวพันดี
อืมอืม
แล้วก็มีเพลงช้าที่หลายคนอาจจะแบบเฮ้ยพันหายไปเลยหรือเปล่าก็ไม่หายก็ยังมีอยู่รวมไปถึงเพลงสนุกสนานก็มีอยู่ด้วยค่ะฝากไว้นะคะ
อืม อืม
มีรหัสดาวน์โหลดไหมครับ
อ่า
ดอกจัน1230509กดโทรออกนะคะแล้วก็จะเข้าไปดูข่าวต่างๆได้ที่
อ่า อ่า
www.facebook.com/musicclean ค่ะ
อ่า
สำหรับวันนี้นะครับคอนเซปต์รายการเป็น Bad Valentine อยากให้ฝากอะไรถึงคนที่ไม่ได้สมหวังเรื่องความรัก
อืม
ค่ะ
สักนิด
อืม
เมื่อกี้ก็เปิดตัวมาแบบ bad bad เลยเมื่อสักครู่นี้
อืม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 
ก็ พันก็เชื่อว่า ความรักเนี่ยเป็นสิ่งที่สวยงามอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งที่เราไม่มีตรงนั้นเนี่ยพันก็อยากให้รักตัวเองก็แล้วกันรวมไปถึงรักคนที่อยู่รอบข้างเราที่เขารักเราด้วยก็แล้วกันค่ะยังไงสักวันหนึ่งเนี่ยต้องเป็นวันดีของเราแน่นอน
ครับ อืม อื
สู้ๆนะคะ
มอ่า
เป็นอยู่ใช่ไหม
พูดเป็นกรี๊ดหมดเลยแฟนคลับอ่ะโอ้โห
เป็นอยู่ใช่ไหม
โอเควันนี้นะครับขอขอบคุณคุณพั้นช์มากครับที่มา
ค่ะ เช่นกันค่ะขอบคุณนะคะ
ร้องสดๆในรายการ Live@G ของเรานะครับผมแล้วก็พาแฟนคลับมาโหอบอุ่นมากนะครับ
ยินดีครับยินดีค่ะขอบคุณ
ติดตามความสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ทางช่อง 16 และช่อง 33 หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ PSI ช่อง 171 หรือจานดาวเทียมระบบ KU band ที่ DTV ช่อง 10 และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้ โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ www.gmmmusic.com/live GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี